กำลังเทครับ สองลุมแล้ว อันนี้สิมาเกี่ยวข้าวหอมมะลิครับ อยู่สารคามมื้อนี้ เจ้ามะลิครับบ่หลายหรอกครับห้าไร่กว่าครับ ปูเอิดเตือดเขางามหลาย ลมมัดเลย เดี๋ยวรอรถโอ้มีหอดควยหนู ป้าดควยหนูมึงเนี่ยปะ มีหอดหูหนู โอ้ มึงเนี่ย ครับมื่อนี้มาอยู่สารคามครับ จะมาเกี่ยวเขา เขามะลิครับนี่หาไรกว่าครับ เขาคู่บัวตานะครับ ดีซีเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์โปรนะครับตัวนี้ ปีกายเขาท้องพนักงานเกี่ยวครับ ผลผลิตก็เสียหายหน่อยนะครับลดหน่อย อันนี้เป็นของมะลิเนาะครับผม หน้าอยู่สารคามครับ บางเที่ยงครับตอนนี้ก็ ผมเก้าโมงแล้วนะครับ ดี ซี เจ็ดศูนย์ ที โปรนะครับ มันก็จะเกี่ยวบ่เร็วก็ยังไอ้ซุ่มปอเจริญเนาะครับซุ่มพันธุ์ใหญ่ๆนะ แต่ว่าก็ผลผลิตก็เสียหายหน่อยครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้ามะลิครับผม การเก็บงานของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะครับมัน เป็นเทคนิคไผมันเนาะครับ รถนี่ก็ปัจปัจจัยหลักก็คือคนขับแหละครับ ผู้ดี เกี่ยวดีเกี่ยวบ่ดีเนาะครับ คนขับก็มีส่วนเนาะครับ แต่ว่ารถคันนี้ครับขับดีแฮงครับนี่ ผมใช้บริการมา เกือบทุกปีนะครับใช้รถเพิ่น ผลผลิตเสียหายหน่อยครับ เขาเจ้าเก็บงานดีครับ มันก็ศีซ่าแน่เนาะครับที่ว่ามันก็ ถือว่าดีถือว่าคุ้มอยู่ครับ แต่ว่าขั้นผมเกี่ยวไปเขาเหนียวไปก็ถือว่าโอเคเก็บงานดีคนขับก็ดีครับ อันนี้ก็อยู่นี่ก็จะเป็นคูโบต้าเนาะครับ คุ้มนี่ก็จะประมาณตันหนึ่งนี่แหละครับ เมื่อวานนี่ฝนก็ตกครับ มื้อนี้ก็ลุ้นกันอยู่ว่ามันสินั่นบ่ ปัญหาของเราก็คือ ข้าวหน้านะครับยามฝนยามฟ้า มันบ่ยามฝนยามฟ้าหรอกครับยามตากเขาปัญหาอุปสรรคของเราก็คือ ฝนห่ำนะครับมันมาบ่แม่นยามเนาะ ครับอันนี้มันก็สิเป็นเขาอยู่นำมันค้างน้ำค้างแท้เนาะครับ เราก็สิได้เก็บนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวคือเอามืออะไรครับเก็บทิ้งเข้าไปในป่าพุ่นเนาะครับ ป่าที่มันเกี่ยว มันก็สิเก็บบ่ละเอียดปานใดครับก็ต้องมีคนคอยเก็บ ห่วงเขาซุมนี้เนาะครับทิ่มเขานะครับ สิเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับรถเกี่ยวครับทุกคันแหละครับ กับเขา มันเอาบ่หล่อนครับลูกหน่อย ขั้นก่อนนะที่ผมเกี่ยวข้าวเหนียวนั้นบ่ได้ใส่เกี่ยวยากนะครับ มันก็แล้วแต่เทคนิคคนขับเนาะครับ ทั้งเขาหนาแห้งครับเขาผมปีนี้ ไปเร็วบ่ได้เฟี้ยงมันหนาครับมันแข็ง นะครับมันเหลือ บ่หลาย